สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง สิบสี่ ที่สุดในชีวิตของเรา ผู้ฟังทุกท่านครับ ครูบาอาจารย์ได้ขีดเขียนเรื่องราวอันทรงคุณค่าที่มากมายมหาศาลบนโลกใบนี้ วันนี้อาจารย์หน่องขออนุญาตนำเรื่องราว สิบสี่ ประการนั้นมาแบ่งปัน ซึ่งมีความรู้สึกว่าใกล้ตัวเสียเหลือเกิน มันทำให้เรานั้นเกิดแง่คิดและมุมมองที่ดีมาก เรามาฟังดูนะครับ ว่า สิบสี่ ที่สุดของชีวิตเรานั้นมันคืออะไร หนึ่ง ศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิตของเรา ก็คือตัวเราเอง สอง ความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา คือการอวดดี สาม การกระทำที่โง่เขลาที่สุดในชีวิตของเรา คือการหลอกลวง สี่ สิ่งที่แสนสาหัสที่สุดในชีวิตของเรา ก็คือความอิจฉาริษยา ห้า ความผิดพลาดมหันต์ที่สุดในชีวิตของเราก็คือการยอมแพ้ตัวเอง หก สิ่งที่เป็นอกุศลที่สุดในชีวิตของเรานั่นก็คือการหลอกตัวเอง เจ็ด สิ่งที่น่าสังเวชที่สุดในชีวิตของเราก็คือความถดถอยของตัวเราเอง แปด สิ่งที่น่าสรรเสริญที่สุดในชีวิตของเราก็คือความวิริยะอุตสาหะ เก้า ความล้มละลายที่สุดในชีวิตของเราก็คือความสิ้นหวัง สิบ ทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราคือสุขภาพที่สมบูรณ์ สิบเอ็ด หนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็คือหนี้บุญคุณ สิบสอง ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็คือการให้อภัยและมีความเมตตากรุณา สิบสาม ข้อบกพร่องที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตของเราก็คือการมองโลกในแง่ร้ายและไร้เหตุผล สิบสี่ สิ่งที่ทำให้อิ่มอกอิ่มใจที่สุดในชีวิตของเราก็คือการให้ทานทั้งปวง ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่ได้ขีดเขียนกำหนดเรื่องราวอันทรงคุณค่านี้มา วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ